สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมสวนอีกนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนคุณน๊าย คุณนายนะคะ วันนี้จะพามาชมสวนอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะพามาดูต้นไผ่ กอไผ่ของเราเนาะ อันนี้จะเป็นไผ่ธรรมดานะคะ มาดูกัน อันนี้ก็ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะคะ จะเห็นสังเกตว่าข้างๆตรงนู้น อันนั้นจะปลูกดอกกระเจียว ถัดมาอีก อันนั้นจะเพาะชำ ส่วนที่อยู่ข้างๆ จะมาปลูกต้นไผ่ นะคะ เราใช้พื้นที่คุ้มค่ามาก <laughs> มาดูกันค่ะ มีที่นั่ง พักเวลาร้อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไผ่ อันนี้ก็จะเป็นต้นไผ่ อันนี้ก็ด้วย ที่จริงเราปลูกเยอะมาก แต่ว่าเราถางทิ้งเพราะว่ามันกินพื้นที่เยอะนะคะ เราปลูกแค่พอประมาณเนาะที่เราจะใช้ อันนี้กำลังออกหน่อนะคะ โอ้กำลังสวยเลย นี่นะคะ อันนี้หน่อเขาใหญ่มากนะคะ ถ้าโตขึ้น แต่อันนี้เขาเพิ่งจะออกเองเนาะ มันก็เลยยังไม่ใหญ่ เดี๋ยวจะพาเดินรอบๆต้นดูนะคะ อันนี้เขาจะออกหน่อเยอะมากนะคะ เวลาเขาออกเนาะ อันนี้เพิ่งจะออกได้ไม่นานนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะมีฝน ฝนเพิ่งจะตกนะคะ สังเกตเห็นว่าเขาโดนฝน หน่อเขาจะเริ่มทยอยออกแล้วค่ะ อันนั้นก็มีหน่อ มีหน่อทุกที่เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับต้นไผ่ เราไม่ได้ปลูกเยอะมากนะคะ เพราะว่าพื้นที่เรามีจำกัด ตอนนั้นปลูกเยอะมาก แต่ว่ามันเปลืองพื้นที่เราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ก็เลยถางทิ้งนะคะ เหลือไว้เฉพาะจำเป็นแล้วก็ปลูกพืชอย่างอื่นด้วยนะคะ อันนั้นก็จะเป็นอีกต้นหนึ่ง อันนั้นจะอยู่ติดถนนเลยค่ะ อันนั้นจะอยู่คู่คันแท เพื่อนๆคนไหนที่อยากปลูกนะคะ ต้นไผ่เป็นพืชที่ดีมากเลยนะคะ ใช้ประโยชน์ได้เยอะมาก ทั้งกินหน่อ ทั้งเอารำไปใช้ ไปทำอย่างอื่นได้เยอะมาก อันนี้สำหรับต้นไผ่ก็ประมาณนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้จบไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ช่องสวนคุณนายคุณนายของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ